สำหรับวันนี้นะครับผมขอแนะนำนิดนึงก็แล้วกันนะครับผมสำหรับตำแหน่ง CB หรือว่ากองหลังนั่นเองนะครับคุณดูฮะนั่นก็คือคนนี้นั่นเองนะครับผม Schlotterbeck นั่นเองนะฮะถ้าอ่านออกเสียงผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงกองหลังคนนี้กันครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับผมนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับถ้าเกิดกดแล้วเนี่ยก็ไปติดตามรับชมคลิปกันได้เลยนะฮะ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติม point ฟีฟ่าโมบายราคาถูกและคุ้มที่สุดแล้วล่ะก็ ขอแนะนำบริษัท InBack รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง
25%
ถูกทุกแพ็คเติมเสร็จ add เพื่อนได้เลย
แถมที่ร้านยังมีการอัปเดตราคาแพ็คเสริมแพ็คใหม่แพ็คใหญ่ๆอยู่ตลอดเวลา
ปลอดภัยมีใบเสร็จทุกการเติม ร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้อง ก็อย่าลืมไปอุดหนุนด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะฝากบอกว่ามาจากช่องทวีวุฒิชาแนลด้วยก็แล้วกันนะครับ
กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวฟีฟ่าโมบายและสายฟรีทุกท่านกันด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็พี่น้องชาวสปป.ลาวทุกท่านด้วยนะครับก็กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมนะก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมตอน6โมงเช้าแบบนี้นั่นเองนะฮะก็กราบสวัสดีทุกคนที่ตื่นเช้าด้วยก็แล้วกันนะครับโอเคผมสำหรับวันนี้นะฮะต้นคลิปเนี่ยก็น่าจะได้พูดไปแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับตั้งแต่กองหลังคนนี้นั่นเองนะฮะ Schlotterbeck นั่นเองนะฮะเบคหรือแบ็คนะฮะโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้มีไฮไลท์มาให้ดูนะครับผมเนาะแต่ว่าอาจจะเอาคลิป skill ของนักเตะคนนี้มาขึ้นมุมจอด้านใดด้านหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ดูกรอบกันไปได้นะครับผมโอเคผมขอพูดถึงนักเตะคนนี้นิดนึงนะครับผมเนาะก็คือเป็นนักเตะที่ฟรีด้วยเนาะเพราะว่ามาจาก part ของบุนเดสนะครับผมแล้วก็อยู่ในช่องข้างล่างนะครับผมซึ่งเป็นนักเตะฟรีนะครับถ้าหากว่าไม่เติมก็ได้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าทำภารกิจครบนั่นเองนะฮะก็คนนี้ครับผมเป็นกองหลังที่ฟรีด้วยดีด้วยนะครับผมเนาะคุ้มค่าคุ้มราคานะผมเป็นนักเตะที่โคตรคุ้มอ่ะนะครับผมสำหรับนักเตะกองหลังนะครับผมซึ่งผมอยากจะบอกไว้แบบนี้ครับผมว่าอย่าเพิ่งขายหรือเอ้ยมันขายไม่ได้อยู่แล้วเนาะอย่าเพิ่งเอาไปแลกนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่มีกองหลังใช้หรือว่าคิดว่าตัวเองยังไม่มีกองหลังเนี่ยยังไม่ดีมากสักเท่าไหร่นะครับผมแนะนำว่าเก็บไว้ใช้ก่อนนะครับผมสำหรับ Schlotterbeck นั่นเองนะครับนะซึ่งนะครับทำให้ผมนึกถึงช่วงหนึ่งฮะที่ฮุมเมลเนี่ยมัดฮุมเมลเนาะนะครับผมกองหลังบุนเดสกองหลังบูรุเซียดอร์ทมุนด์ด้วยนั่นแหละนะครับผมเนาะในถ้าเกิดย้อนไปเมื่อฟีฟ่ายุคเก่าๆเนี่ยนะครับผมมัดฮุมเมลเนี่ยนะครับก็เคยเป็นกองหลังที่ดีที่สุดหรือว่าดีคนหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับเกมฟีฟ่าครับผมซึ่งมาในฟีฟ่าโมบายในรอบนี้หรือว่าในยุคนี้นั่นเองนะครับตั้งแต่ปี 2022 ขึ้นไปเลยนะผมคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็น Schlotterbeck นี่แหละนะครับผมนะที่จะมาครองตำแหน่งกองหลังที่ดีที่สุดในเกมฟีฟ่าโมบายนะครับผมแต่อาจจะอยู่ใน tier ที่แบบว่าอันดับ 1 อันดับ 2 อะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าคนนี้ต้องติดแน่นอนนะครับผมซึ่งนะครับจากที่ได้ลองเล่นมาแล้วนะครับผมเนาะซึ่งผมเนี่ยก็ได้มานั่นเองนะครับผมซึ่งผมเนี่ยได้มาจากในอันนั้นเนี่ยใน part นั่นแหละนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะลองใช้หรอกนะเพราะว่าผมเนี่ยมีใช้ฮีโร่อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับกองหลังเนาะนะครับผมแต่ว่าอะไรการแลกเปลี่ยนเนี่ยโชคดีนะครับที่อะไรแลกเปลี่ยนเนี่ยมันยังไม่ครบนั่นเอง Schlotterbeck ก็ยังไม่ได้ไปนะครับผมซึ่งผมได้ลองเล่น rank หรือผมได้ลองเล่นดูแล้วเนี่ยนะครับกองหลังผมเนี่ยยังไม่ค่อยดีมากนะครับผมก็เลยลอง Schlotterbeck ดูซิลองโอนเวลลองโอนอะไรดูครับปรากฏว่าดีมากครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาเอ้ยไม่ได้คุ้มค่าคุ้มราคาดิคือมันดีมากครับผมดีมากๆเลยด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็วความคล่องตัวนะครับผมการอ่านเกมเนี่ยก็พอใช้ได้อยู่นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นจุดเด่นที่เห็นได้ดีเลยนะในเรื่องของการลูกโหม่งนั่นเองนะครับผมลูกโหม่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโหม่งทำประตูหรือการโหม่งเพื่อป้องกันประตูนะครับถ้าเพื่อนๆได้ลองเนี่ยหรือว่าใครที่มีอยู่นะครับผมน่าจะเห็นเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าสามารถช่วยได้ดีด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นกองหลังที่ดีเร็วเร็วแข็งแกร่งนะครับผมเข้าบอลแม่นสกัดดีนะครับผมในเรื่องของความคล่องแคล่วคล่องตัวในเกมถือว่าทำได้ดีครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยนะครับผมเนาะนะครับก็เป็นนักเตะกองหลังอีกคนนึงเลยนะครับที่แนะนำนะครับผมถ้าหากว่าใครมีนะครับผมก็แนะนำว่าอยากจะให้ลองใช้ดูครับผมอย่าเพิ่งเอาไปแลกอย่าเพิ่งเอาไป ทำอะไรใดๆนะครับผมลองใช้ดูครับลองใช้ดูสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีตำแหน่ง CB หรือว่ากองหลังที่คิดว่าดีมากพอนะครับผมเอาคนนี้ไปลองใช้ดูครับส่วนตำแหน่งการยืนนะผมแนะนำว่าให้ยืนฝั่งนี้ครับผมนี่ครับยืนฝั่งนี้เลยนะครับผมจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับไม่รู้สิผมลอง2ฝั่งดูแล้วอ่ะฝั่งเนี้ยจะรู้สึกว่าจะดีกว่านะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะแต่ว่าฝั่งเนี้ยดีสุดละนะครับผมตั้งแต่ที่ใช้ยืนมานั่นเองนะอ่ะโอเคสุดท้ายนี้นะครับผมสำหรับ Schlotterbeck เนาะก็ในเรื่องของความถ้าเกิดว่าให้คะแนนเนี่ยผมให้อยู่ที่9เต็ม10นะสำหรับความเก่งกาจนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของได้มาฟรีด้วยนั่นเองนะครับผมถือว่าคุ้มมากๆนะครับจะบอกว่าให้10เต็ม10เนี่ยก็กล้าให้ด้วยนะครับผมสำหรับ Schlotterbeck นั่นเองนะครับนะซึ่งผมคิดว่าถึงแม้จะ train ไม่มากเนี่ยผมก็คิดว่าก็น่าจะเก่งอยู่เหมือนกันนะครับผมซึ่งผมได้ลองใช้เนี่ยมันก็ train 25 แล้วนะครับผมซึ่งใครที่มีแล้วก็ train น้อยๆเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์เอาไว้ด้วยก็ได้นะครับผมว่าดีหรือไม่ดียังไงนะครับโอเคครับผมสำหรับสุดท้ายนี้นะครับท้ายคลิปนะครับผมนะก็อยากทราบนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ได้ลองใช้หรือว่าที่ใช้อยู่เนี่ยนะครับคิดเห็นยังไงตรงตามกันไหมนะครับผมเนาะก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับเผื่อว่าจะมีคนดูนะครับผมหรือว่าใครที่มี Schlotterbeck หรือว่าจะซื้อมาใช้เนี่ยได้เข้ามาอ่านคอมเมนต์ดูเนี่ยนะครับจะได้ง่ายในการตัดสินใจนั่นเองครับสำหรับส่วนตัวผมคิดว่าดีคุ้มนะครับผมสำหรับนักเตะคนนี้นะฮะถ้าเปรียบเทียบสำหรับกองหลังเนี่ยยุคที่แล้วเนี่ยก็คือกองหลังของพรีเมียร์ลีกเนาะนั่นคือฟันไดนั่นเองนะครับผมเนาะแต่ว่ามาในยุคนี้เนี่ยผมคิดว่านะมาในส่วนของบุนเดสแล้วล่ะนะครับนั่นก็คือ Schlotterbeck นี่แหละนะครับที่ดีเก่งคุ้มค่าคุ้มราคา นะครับถ้าหากว่าจะซื้อหรือได้ฟรีมาเนี่ยก็โคตรคุ้มเลยนะครับโอเคครับผมสำหรับสุดท้ายนี้มีเท่านี้นะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับสำหรับในส่วนของไฮไลท์การที่อยู่ในสนามของเขาเนี่ยผมอาจจะไม่ได้มีมาประกอบในคลิปเนี่ยต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าจริงๆเนี่ยกำลังจะนอนแล้วล่ะนะครับผมเนาะแต่ว่าพอได้ลองใช้เนี่ยนะครับในการเล่นในโหมดต่างๆดูแล้วเนี่ยนะครับ Schlotterbeck ถือว่า very good ครับนะฮะโอเคครับผมถ้าหากว่าวันนี้ผมผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ